สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ พบกันเช่นเคยกับเป้ รถ Vios มือสองนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มเข้ามายกชุด คัดตัว High สี่คันมาให้มีสีขาว มีสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆ สภาพกริบๆแบบนี้ นี่คือสภาพเพิ่งละยังเรียกว่าขอโทษครับยังไม่ได้ล้าง สภาพเพิ่งเข้ามาเลย สี่ คันสดๆร้อนๆนะครับ มาถ่ายให้ได้เห็นให้ดูเลยนะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้า หนึ่งจุดห้า High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปี สิบเก้า แท้ๆกับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ใครสนใจคันไหนเตรียมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทัก Line ไอ ดี โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ทุกคันนะการันตีได้เลยว่าเกรด A คุณภาพนะครับโครงสร้างเดิมแท้และไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับ หรือจะซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับ ส่งได้ทั่วไทยจัดมาได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยคุ้มแน่นอนตรงปกแน่นอนบอกเลยว่ารถมาตรฐานเกรด A ทุกคัน ไม่สวยไม่เดิมไม่ดีไม่ขายบอกเลยว่าเป้นะครับเป็นวิศวกรฝ่ายขายมีความรู้เรื่องช่าง และวันนี้จะพารีวิวนะครับแบบละเอียดยันหัวน็อตทุกคันนะครับ เอาให้รู้เลยว่าเฮ้ยรถมันเกรด A มันเดิมจริงนะครับ ซื้อได้นะครับ รีวิวตรงไปตรงมานะบอกเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ดไม่มีโกหกลูกค้านะครับ รถสภาพเป็นยังไงรีวิวตามนั้นเลยอ่ะมาดูกันนะครับ ตัว High นะครับคือตัว top นะครับ ตัว Mid คือตัวรอง top นะครับ ตัว E คือตัวรุ่นย่อยนะครับ แต่นี่คือสุดในคลาสสวยที่สุดในคลาสออปชันให้เยอะสุดแล้วนะครับออปชันลูกเล่นต่างๆ ให้มาเยอะสุดคุ้มที่สุดแล้ว และราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาเท่านี้นะครับ บอกเลย รีบจับ รีบจับ รีบจอง รีบคว้าโอกาสนี้นะครับ เพราะว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับ วันนี้ลูกค้ามาดูแล้วสองเคสนะครับ เดี๋ยวเขารอตัดสินใจครับ บอกเลยว่าใครจองก่อนได้ก่อนนะครับอ่ะมาดูกันสีขาวคันแรกนะครับ คันนี้สีขาวยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพมอมแมมแบบนี้ให้ได้เห็นเลยนะครับอ่ะผมให้ดูนะครับ นี่คือสภาพรถยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเพิ่งเข้ามานะครับ รถมาจากหน่วยงาน Unilever นะครับ ก็อยู่ตรงพระรามเก้านี่เองนะครับอ่ะให้ดูนะครับ สีขาวนะครับ กันชนหน้ามีรอยนิดหน่อยนะครับ นี่ แค่ตรงนี้ถลอกนะครับ แต่ไม่ได้มีรอยชงรอยชนหนักอะไรทั้งสิ้นนะอ่ะอันนี้เก็บสีก็หายแล้วนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ไม่ถึงโครงสร้างหลักแน่นอนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับของ Vios ตัว High ถ้าเป็นตัว E จะไม่มีแบบนี้ ไม่มีไฟ daytime ไม่มีไฟตัดหมอกให้แบบนี้นะครับ นี่คือรถตัว Mid ไอตัว High นะครับ แล้วมาดูนี่คือพวกตัว E จะเป็นแบบนี้ครับ ไฟหน้า multi เห็นไหมไฟหน้า multi ไฟ daytime นี้ไม่มีให้ไฟตัดหมอกไม่มีให้โฉมหน้าไม่เหมือนกันบอกเลยนะครับ คุณได้ไปของตัว High โคตรคุ้ม มีแค่ สี่ คัน รีบจับรีบจองโทรมาหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด และแม็กเป็นลายใบพัดที่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครด้วยนะครับ แม็กลายใบพัด ห้า ใบ ปัดเงา สีเทาดำแบบนี้ คู่หน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ ถ้าเป็นพวกตัว E ธรรมดาแบบนี้หน้าดิสหลังดำนะ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ กระจกนะครับ เดิมแท้นะครับ ติดฟิล์มมาพร้อมครบ ภาษีพรบไม่ต้องห่วงทุกคัน เป้ต่อให้ฟรีทุกคันนะครับ ต่อให้ครบหมดนะครับ อยากได้คันนี้จัดมานะครับ จัดมาได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆยิบๆนะครับหูจากประตูโครเมียมไฟท้ายนะครับ มีแตกหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะอ่ะ รถนะครับดูได้เลยสภาพสภาพนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆอ่ะถ่ายได้เห็นเลยนะครับรถเป็นอะไรยังไงนะบอกเลยไม่ได้มีเรียกว่า ไม่ได้มีหกเมตรนะครับ บอกเลยรถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนการันตีให้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะคันนี้กล้องมีให้ครบนะครับ สภาพนะ สภาพเดิมๆนะครับ ใครหาอยู่นะ ทักมาโทรมานะครับ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่านะครับ ขอดูภายในนิดนึงนะครับ อ่ะ push start เป็นสีแดงนะครับ push start ปุ่มสีเขียวนะ แล้วก็เป็นแดงตัดดำภายในนะครับ คันนี้มีจอให้ครบนะครับ ขอสตาร์ทดูหน่อย นะครับ อ่าสตาร์ทดูหน่อยนะครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ รถคันนี้ไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์หนึ่งแสนโลนะครับ อ่าโอ้ดังมากเลย อ่า ดูนะครับ ผมไม่เห็นเลย สะท้อนแสงมาก อ่ะ ไมล์แสนเดียวแล้วกันอ่ะ มองไม่เห็นนะครับ มืดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม โครงสร้างเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีแกะ ไม่มีไข ไม่มีขยับ คันนี้เดิมนะครับ สภาพเดิมเลย อ่า ใครชอบก็จัดมานะครับ ปุ่มรีโมทกดฝาท้าย เดี๋ยวยังไม่ต้องกดปลดล็อกก่อนหรือเปล่า อ่ะ มาดูหน่อยนะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับ นี่กว้างๆน่าใช้หัวนหัวน็อตเดิมหมดนะครับ สภาพเดิมเลย เดิมนะครับ ซีลเดิม ฝาเดิมท้ายเดิมนะครับ เดิมเดิม body เดิมนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยอ่ะใครสนใจจัดมานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ รีวิวบ้านๆสบายๆนี่แหละครับ โครงสร้างเดิมนะครับยางอะไหล่อยู่ครบอ่ะขอดูโครงสร้างหน่อยเป็นยังไง โอเคเดิมนะครับ ซีลเดิมแบบนี้โอเคได้ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวร้านสปาบอกเลยโคตรหล่อโคตรสวยนะครับไฟทะเบียนครบกล้องถอยกล้องหลังมีให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ซื้อสดก็ได้นะครับ มาดูคันต่อไป คันต่อไปนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินตัว High เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีมาให้สองจุดนะครับ มีให้ครบกล้องถอยมีให้ครบ คันนี้ก็สภาพสวยจะสภาพจะดีกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ อ่า โครงสร้างเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ อ่า มาดูกัน คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันโลนะครับ ไมล์มองไม่เห็นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันโลนะครับ ผมเปิดไฟดูเลยนี่หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันนะครับ มี จอทัชสกรีนพร้อมกล้องหลังนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะแดงตัดดำนะครับ เบาะหนังนะ push start มีให้ครบ กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบด้วยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมนั่งได้ห้าคนหลังสามหน้าสองนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ขออภัยนะครับ อ่า หลังสามหน้าสองนะครับหัวนงน็อตเดิมๆสภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลย คันนี้ค่าตัวของเขานะครับ ถูกกว่าคนอื่นก็คือ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทะเบียน เจ็ดเก้าห้าแปด นะ ใครอยากได้ Vios ตัว High สีบรอนซ์เงิน ดูแลสายง่าย คันนี้เอามาเลยนะครับ โทรมาได้เลยคันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถูกที่สุดนะครับ รถปี สิบเก้า นะ ตัวท็อปนะครับ ย้ำว่าตัวท็อปนะ อ่ะคันต่อไปคันสีขาวปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ อ่ะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัว High นะครับ แม็กก็ลายใบพัดปัดเงาสภาพกริบเลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างไม่สปาให้ดูเลยนะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับ บอกเลยล้างสปางามกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ บอกเลยหล่อเลยครับ สภาพฉ่ำๆเลยนะครับ กระจกเดิมนะครับ เดิมๆฟิล์ม แปดสิบ รอบคันนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีให้ครบนะครับ หู หูจับประตูก็มีให้สภาพเดิมนะครับ เหมือนกล้องจะเหมือนแบตจะหมดนะครับ เหมือนแบตจะหมดนะ อ่ะมาดูกันที่ภายในหน่อยนะครับ ภายในนะครับ ก็จอครบเช่นกันนะครับ นี่คือตัว High นะครับ จอพร้อมกล้องหลังเบาะคู่หน้าเป็นดำแดงนะครับ คุ้มเลยนะครับ ตัวนี้แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ผลิตปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า เดือนสิงหา โครงสร้างเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ แท้ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ประตูเดิมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ สีเดิมหัวนงหัวน็อตได้มาเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ สภาพเดิมนะครับ อ่ะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ พอถามว่างวดผ่อนอยู่วันเท่าไหร่นะครับ ผ่อนก็ประมาณ หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นแค่นั้นเองนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ รายได้นะครับ ผมบอกเลยเป็นสองเท่า สองเท่าของค่างวดนะครับ ผ่อนนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน หรือนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจอยากได้ทักมาโทรมาเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สองจุดนะครับ อ่ามาดูกันหน่อยนะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับ ขอสตาร์ทดูเลขไมล์นะครับ คันนี้รู้สึกว่าไมล์จะน้อยสุดนะ ไมล์น้อยสุดแน่นอนครับ ไมล์เก้าหมื่นแปดพันโลนะครับ ไมล์เก้าหมื่นแปดพันโล มีจองบ บอกเลยนะครับ สภาพกิฟต์เกรดเอนะครับ วันนี้จะถ่ายมืดหน่อยขออภัยด้วยนะครับ น็อตเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลย สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม โอเค สวยใช้ได้นะครับ ไมล์เก้าหมื่นปีสิบเก้าอยู่ที่สิบภาษีบอลบอลไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเป้จัดให้นะครับ เดี๋ยวเป้จัดให้เลย ใครอยากได้ทักมาโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด Vios ตัว High นะครับ หรือจะเป็นคันนี้คันสุดท้ายมาดูกันนะครับ ทะเบียน ห้าห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ปะมาไวไปไวแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงินสองคัน สีขาวสองคัน คู่ครบเซตเลยนะครับ รถหน่วยงานจาก Unilever นะครับ บอกเลยรถนะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ บอกเลยการันตีให้เลยว่าเกรด A แน่นอนนะครับ เกรด A แน่นอนครับ สภาพสวยคือโครงสร้างเดิม การันตีไม่มีชนหนัก มีพลิกคว่ำไม่มีต่อตัวรถเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะมาดูกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีนะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะครับ นี่ครับ รถยูจาก Unilever นะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่พันโลนะครับ หนึ่งแสนสี่พันโลนะครับ จอครบ ออปชั่นครบนะครับอาพาดูลูกเล่นของเรื่องของพวก อ่ากล้องหน่อยนะครับ ลำโพงดังดีนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ ออปชั่นลูกเล่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แอร์เย็นถึงด้านหลัง แอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับ Power มีให้ครบนะครับอ่าที่วางก้นแก้วน้ำมีให้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ ซี วี ที ไอ นะ นี่ครับ เป็นขับแบบนี้ใช้ง่ายขับง่ายนะครับ ขับดีด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยนะครับ เบรกมือ manual นะ มีให้ครบนะครับ แอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวามีครบนะครับ รถคันนี้ก็รถหน่วยงานนะครับคู่มือคู่มืออยู่ครบนะรีโมทรีโมทคอนโทรลก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าจะซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จะเหนือจะใต้จะออกตกได้หมดเลยนะครับ มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับย้ำว่าถึงหน้าบ้านนะครับ ผมบอกเลย รถนะครับไม่สวยไม่เดิมไม่ดีไม่ตรงปกไม่ขายแน่นอน ไม่ให้เสียชื่อเสียงของผมแน่นอนนะครับ เป้นะครับเป็นวิศวกรฝ่ายขายนะครับ ด้านรถมือสองนะครับ รู้รถนะครับ ดูรถเป็นสกรีนให้ลูกค้าได้ และบอกเลยว่ามีความชำนาญการเรื่องรถนะครับ นี่หัวนงหัวน็อตต้องเดิมแบบนี้นะครับ เดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีเสียหายนะครับ โครงสร้างเป็นโอเปนอาร์ต้องเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆคมๆแบบนี้ใครอยากได้จัดมานะครับ Vios ตัว High นะครับ ตัว High มี สี่ คันนะครับ ถ้าตัว E มีเป็น สิบ เลยนะครับ เป็นรถ rare item หายากใครอยากได้จัดมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เป้วีออสมือสองช่องช่องนี้นะครับ คัดแต่รถสวยคุณภาพมาให้นะครับ รถนะครับมีมาตรฐานมีเกรดนะครับ เราขายแต่เกรด A เท่านั้นนะครับ อยากได้รถสวยตรงปกทักมาได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังไม่เสียชื่อแน่นอนนะครับ ลูกค้าผมส่วนใหญ่นะครับ ดูคลิปจากนี้จากคลิปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทรดูจบปุ๊บโทรมาจองเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป้จะรักษามาตรฐานแบบนี้ไว้นะครับ ก็ชื่อนี้นะครับไม่ได้สร้างมาแป๊บเดียวใช้ระยะเวลาในการสร้างนานนะครับ รถทุกคันก็ต้องมีมาตรฐานเกรด A แบบนี้ทุกคันนะครับ วันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัว High สี่คันจัดมาให้แล้วนะครับ เห็นว่าตามหากันอยากได้กัน วันนี้จัดให้แล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายทีละคันให้ดูนะครับ หลังล้างสปาบอกเลยว่าสภาพแทบจำไม่ได้เพราะมันหล่อมากมันสวยมากนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้า ถูกสุด สามแสนเก้าหมื่นเก้า อยู่แค่นี้ครับห่างกันแค่หมื่นเดียวนะครับ และไมล์น้อยสุดคือ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ ดังนั้นใครสนใจอย่าพลาดเด็ดขาด ปีใหม่ไมล์น้อย สภาพดีผ่อนถูกๆ แบบนี้ สนใจทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เป้วีออสมือสอง ช่องนี้ช่องเดียว คัดแต่รถสวยเกรด A คุณภาพ อยากได้รถ Vios Yaris อัลติสทักมาหาเป้ได้เลย ปรึกษาได้เลย ออกได้ทุกคัน ดันได้ทุกเคสผ่านทุกคนนะครับ ได้รถไปใช้แน่นอน วันนี้เป้ก็อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ โทรมาหาเป้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า เป้วีออสมือสอง ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ